พี่สาวเจ๊หมูนางกลับบ้านมาพร้อมกับไก่สดและก็เลือดไก่ในมือ แล้วนางก็ตรงดิ่งไปที่ครัวเลยค่ะ นางตะโกนออกมาบอกว่าจะทำข้าวแห้งไก่ เจ๊หมูก็รีบวิ่งตามเข้าไป เนื้อไก่ฉ่ำๆเข้มข้น เค็มอร่อยมันกำลังดี เลือดไก่ก็ของโปรดเจ๊หมูเลยนะ ราดลงไปบนข้าวสวยร้อนๆ ไปค่ะ ไปดูนางทำที่ครัวกันเลย เริ่มจากนำผักชีมาหั่นค่ะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆ เพราะว่าเราจะใช้โรยหน้าเพื่อความสวยงาม เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะ ต่อมานำเลือดไก่มาหั่นค่ะ ค่อยๆหั่นนะคะ เดี๋ยวจะเละเอาได้ ชิ้นขนาดพอดีคำ ทุกคนก็กะเอาได้เลยค่ะ เป็นชิ้นลูกเต๋าประมาณนี้เลยนะ หั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนได้เลย จากนั้นนำสะโพกไก่มาเลาะเอากระดูกออก แล้วค่อยๆหั่นให้เป็นชิ้นๆพอดีคำค่ะ ค่อยๆหั่นไปได้เลยนะ หั่นแบ่งกะให้เป็นชิ้นๆพอสวยงาม ให้มีขนาดพอดีคำแบบนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อไปใส่กระเทียม รากผักชี พริกไทย ลงในครกตำให้พอหยาบค่ะ เมื่อพอได้ที่แล้วก็นำไปพักไว้ก่อนเลยนะ จากนั้นเติมน้ำมันลงในกระทะ ใส่สามเกลอที่เราได้ตำไว้ก่อนหน้านี้ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดให้มีกลิ่นหอมเล็กน้อย ตามด้วยไก่ที่เราได้หั่นไว้ ใส่ลงไป ผัดไปให้เข้ากัน ให้ไก่เริ่มสุกเล็กน้อย จากนั้นปรุงรสด้วยผงปรุงรส น้ำตาลทราย ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม และก็ซีอิ๊วน้ำหวานใส่ลงไปค่ะ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันให้เครื่องปรุงละลายจนหมด ให้เคลือบทั่วตัวไก่ของเราเลยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ แล้วค่อยๆเทน้ำเปล่าลงไปค่ะ คนอีกสักเล็กน้อยให้ทุกอย่างเข้ากัน คนไปเรื่อยๆเลยนะ เมื่อเริ่มเดือดแล้วก็ค่อยๆใส่เลือดไก่ที่เราได้เตรียมไว้ใส่ลงไปค่ะ คนอีกเล็กน้อย น้ำซอสของเราก็จะมีความเข้มข้นขึ้นเล็กน้อยนะคะ เมื่อทุกอย่างสุกได้ที่แล้วก็ปิดเตา แล้วยกไปตักราดลงบนข้าว ที่เราได้ใส่ถ้วยเตรียมไว้ก่อนได้เลยค่ะ หอมๆดูอร่อยเข้มข้นมาก โรยกระเทียมเจียวแล้วก็ผักชีโรยหน้าไปด้วยนะ เพื่อความสวยงามแล้วก็น่ารับประทานมากขึ้น เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูข้าวแห้งไก่ ทานกับข้าวสวยไก่นุ่มๆราดน้ำจิ้มแซ่บๆลงไป อร่อยลงตัวเข้ากันมากเลยนะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ